สวัสดีครับมิตรสหายนักโขกทุกๆท่านนะครับ ก็มาอยู่กันใน รายการแข่งขันนะ กีฬาแห่งชาตินะครับ ในส่วนของหมากรุกอาเซียนนะฮะ ก็สำหรับไลฟ์สดนี้นะเป็นไลฟ์สดภาคเช้านะระหว่าง สุดยอดเซียนบอลนะครับปะทะกับสุดยอดเซียนหนูเทพเนี่ย ก็คู่นี้พยายามเปิดหมากสู้กันอยู่นะ รูปทรงเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีนะครับรูปทรงค่อนข้างแต้มเท่าๆกันนะแต่ว่าตรงกลางกระดานนะครับของสีขาวนะอาจารย์หนูเทพเนี่ยจะโดนแท่นหมากอยู่นะครับตอนนี้ และทางด้านของหมากฝ่ายขาวเดินขุนขึ้นมา สีดำในส่วนของอาจารย์บอลวโรจน์เนี่ยก็มี หลากหลายลู่ทางนะไม่ว่าจะเป็นการเดินม้ามาก็ได้นะเตรียมเอามาลงตรงกลางฮะ แล้วเอาขุนขึ้นมาเก็บนะแล้วก็เอาโคนมายึดตรงกลางก็สามารถทำได้ครับ ก็การแข่งขันอันนี้นะเป็นหมากรุกอาเซียนนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมือนหมากรุกไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มีส่วนนะคล้ายหมากรุกไทยถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เชียร์ทุกท่านทุกท่านครับครับขอบคุณครับวิเคราะห์แบบละเอียดหน่อยก็ง่ายๆครับก็คือจังหวะเดี๋ยวนะ ผมอาจจะตั้งหมากผิดนิดนึงครับ ผมผมตั้งหมากผิดนะขออภัยนะ ตำแหน่งนี้เดินม้าตำแหน่งนี้เดินม้านะครับ เป็นตาเดินของสีขาวนะ คือรูปทรงนี้นะครับตอนต้นเกมเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเปิดเป็น ม้าโยงขวาก้ามปูนะครับส่วนอาจารย์บอลเนี่ยเปิดเป็นม้าเทียมโบราณนะครับ การเดินหมากรุกอาเซียนเนี่ยเม็ดมันจะไม่ตรงกันนะเพราะเขาจะตั้งแบบหมากรุกสากลนะฮะ ก็สำหรับรูปทรงนี้ครับสีดำขึ้นขุนนะ รูปทรงยังเท่าๆกันอยู่ครับแต่ว่าทางหมากฝ่ายสีดำเนี่ยเขาจะดีกว่า ตรงที่เขาได้แท่นหมากนะแต่แท่นหมากตรงนี้มันก็จะไม่เหมือนหมากรุกไทยเพราะว่าโคนที่ไหลเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาโดนกับเม็ดเพราะงั้นเนี่ย เวลา เอ ไอ มันมองมันจะมองว่ามันเป็นรูปทรงที่สูสีกันอยู่นะครับในรูปแบบที่สีดำดีกว่านิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะไม่ได้เยอะอะไรฮะ และอย่างครับคือเบี้ยตำแหน่งนี้ครับเบี้ยตำแหน่งตัวแท่นหมากเนี่ยก็กดดันเม็ดของสีดำไม่ให้สามารถเดินได้ด้วยฮะ คือหมากรุกอาเซียนเนี่ยมันจะวัดว่าใครกดดันเม็ดฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่ากันนะครับก็คือห้ามให้ ห้ามให้เขาเดินเม็ดนะฮะ นี้เดินโคนไล่ครับ ทางด้านอาจารย์อุเทพถอยมาฮะ รูปทรงเหนียวๆครับเคี้ยวยากบุกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ คือครั้นจะไปเดินโคนขึ้นมายืนบนแท่นแล้วก็ สอดทะลวงเข้ามาเนี่ยก็ยากลำบากครับเพราะว่าต้องมาเจอกับเม็ดนะฮะต้องมาจ่ายกับเม็ดครับ เนี่ยครับเสน่ห์ของหมากรุกอาเซียนครับบางครั้งอีกฝ่ายเนี่ยได้ทางหมากทางเบี้ยนะแต่ว่าก็ไม่สามารถเข้าโจมตีได้ครับเพราะว่าติดปัญหาแค่เม็ดอย่างเดียวฮะ เมื่อวานอาจารย์บอลชนะหรือเปล่าชนะนะครับก็มาดูใน YouTube ได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูจากใน Facebook เนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ย YouTube เนี่ยมันจะสามารถดูได้อยู่นะครับแต่วันนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้ววันนี้ วันนี้แก้มาหมดแล้ว วันนี้ไม่มีปัญหาแล้วเน็ตแรงปื้ดเลยครับวันนี้ สวัสดีครับคุณจักรพงษ์ฮะจุ๋ยช่องครับสวัสดีครับคุณพีรวิทย์จุนม่วงนะฮะเจียทุกท่านนะครับ ไอ้ที่เห็นเขาจดจดกันเนี่ยคือเขาจดตาเดินกันนะครับ เขาก็มีลายลักษณ์อักษรนะครับที่ สามารถเอาไปเคลมกันได้ครับเผื่อในอนาคตมีปัญหานะครับหรือว่า ทีมงานนะครับอยากจะเอาบันทึกเกมเอาตาเดินเนี่ยไป ลองวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ นะครับ ตอนนี้มีคนที่มีโอกาสหลุดทีมชาตินะครับตอนนี้ก็คือมีอาจารย์ไพโรจน์นะเพราะว่าแพ้ไปไปเกมหนึ่งแล้ว ตอนนี้ในในสนามเนี่ยมีทีมชาติอยู่ทั้งหมดหกคนนะครับ แล้วอาเซียนอินดอร์เกมเนี่ยใช้แค่เพียงสี่คนเท่านั้นนะ จะต้องโดนคัดออกสองคนครับ มันเหมือนเป็นการว่าใครเดินหมากแล้วก็คนนั้นแพ้ก่อนเนี่ยคนนั้นมีโอกาสหลุดทีมชาตินะเพราะที่เหลือเขาจะเดินไม่เอาอะไรแล้วจะเดินเอาเสมออย่างเดียวครับ ซึ่งคนที่แพ้คนแรกเนี่ยก็คืออาจารย์ไพโรจน์นะครับตอนนี้ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็พยายามวนๆหาไอเดียอยู่ครับสีขาวเนี่ยก็พยายามวนมาตั้งรับนะครับ ไม่ให้สีดำเนี่ยเข้าโจมตีได้แต่ส่วนสีดำเนี่ยก็ต้องหาทางเจาะนะ แม้รูปทรงจะใกล้ๆกันนะแต่ ด้วยนิสัยของ อาจารย์บอลนะครับ นี่ฮะ มาพยายามวนๆดูฮะ อาจารย์สืบแข่งไหมครับ จากคุณหมูเชนนะเพิ่งเดินผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้ฮะอาจารย์สืบแข่งครับ แต่ว่า ผู้เข้าแข่งขันที่เป็นคู่ด้วยเนี่ยอาจารย์ธินกฤษเนี่ยยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นวี่แววของอาจารย์ธินกฤษอาจารย์ธินกฤษมายัง อ๋อมาแล้วนะฮะ ข่าวล่าล่าสุดมาแล้วครับ นัดแข่งจบแล้วเหรอ ทางด้านอาจารย์อุเทพเปิดเบี้ยริมครับ คงอยากจะทำอะไรอะไรให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นนะฮะ พยายามหาทางที่จะเอาโคนเอาเม็ดเนี่ยมาเล่นนะครับ ตรงกลางกระดานครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยทิ่มสูงเข้ามาเนี่ยจะปักโคนเข้าไปครับ แต่ถ้าเกิดว่ากินผ่าหมากเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็จะใช้เบี้ยกินแล้วตรงนี้จะเป็นทางเม็ดครับ สามารถเอาเม็ดขึ้นมาเล่นได้ครับ ในขณะที่เม็ดสีดำเนี่ยขึ้นยากนะ ตอนนี้ฝ่ายสีดำนะครับจากได้แท่นหมากกลางกระดานครับ ก็ต้องคิดหนักพอสมควรครับ ตัดสินใจถอยขุนครับจากสีดำฮะ ตอนนี้ไอเดียการโจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าไปแหย่ไล่ม้านะ ทางด้านของสีดำเนี่ยก็จะถอยม้าครับ ถ้าแหย่ปิดตรงนี้นี่คือจบเลยครับ ไม่ไม่ต้องเล่นกันแล้วฮะ คัดตัวทีมชาติเหรอครับ อ่าอันนี้เป็นกีฬาแห่งชาตินะครับ โดยที่เขาก็เหมือนจะคัดตัวทีมชาติไปในตัวด้วยครับ เพราะว่าทีมชาติเนี่ยที่คัดติดเนี่ยครับตอนนั้นนะฮะประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่หกคนนะครับ มีอยู่หกคนที่ติดนะครับ ก็มีอาจารย์บุญเอ่อมีไม่ใช่อาจารย์บุญสืบอาจารย์บุญสืบไม่ติดนะ มีอาจารย์ไพโรจน์นะคนที่หนึ่งนะอาจารย์หนูเทพอาจารย์บอล แล้วก็มีอาจารย์ธินกฤษอาจารย์หนูเพชร อีกคนหนึ่งใครวะ อาจารย์นัทนะครับคนที่หกนะก็มีหกคนนะครับที่คัดตัวติดทีมชาติณช่วงเวลานั้นแล้วอาเซียนอินดอร์เนี่ยมันก็ เลื่อนมา สองสาม ปีนะครับในส่วนของปีนี้เนี่ยจะจัด ในส่วนของปีหน้าสิปีหน้าจะจัดตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เขาก็เลยต้องเอานักกีฬาเนี่ยมาคัดอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าอาเซียนอินดอร์เนี่ยใช้นักกีฬาแค่สี่คนนะเพราะงั้นคัดมาหกคนจะต้องเอาออกสองครับ ก็จะเห็นสถานการณ์ที่เซียนก็ค่อนข้างเครียดกันนะ เน้นดราม่า เครียดจัดนะ หลายคนหลายโต๊ะหลายคู่เนี่ยก็ค่อนข้างเดินด้วยความกดดันกันมากครับ อาจจะมีเดินดีไม่ดีบ้างนะ เพราะว่ามันกดดันกันจัดนะฮะ บรรยากาศการคัดตัวมันก็จะตึงๆอย่างเงี้ยฮะ สำหรับเหรียญทองของอาเซียนอินดอร์นะครับ ก็มี ห้าเหรียญนะครับ ค่าตัวคล้ายๆกับซีเกมนะ ก็คือเหรียญทองเนี่ย สามแสน บาทนะ เหมือนเดิมครับ ค่าตัวเดิม อัปเดต confirm มาแล้วฮะ ตอนนี้ชอบทรงขาวหรือทรงดำมากกว่ากันเหรอ มันมันดูเท่ากันน่ะ แต่แต่คือคือต้องดูว่าสีดำน่ะ ถ้าสีดำไม่ไม่ไม่เลยเบี้ยมา เนี่ยสมมุติสีดำ สีดำไม่เลยเบี้ยเข้ามาแทงโคนเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะ เป็นโอเค ส่วนสีขาวเนี่ย ถ้าเอาโคนไปยืนกดดันตำแหน่งนี้ได้เนี่ย โดยที่สามารถส่งไปได้แบบชิวๆนะ ก็จะดีกว่านะฮะ อ๋อ นี่เขาเปิดทางแล้ว เพื่อที่จะเอาม้าไปต่อ เพราะว่าม้าตำแหน่งตรงกลางกระดานเนี่ยมันแข็งแกร่งเหลือเกินนะ ม้ากลางกระดานแข็งอะ ที่นักกีฬาจดนี่คืออะไรครับ ก็คือบันทึกเกมนะ บันทึกหมากไว้ฮะ มีการมองหน้ากันเล็กน้อยครับ <laughs> อาจารย์บอลถึงกับชะงักครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้วฮะ ไม่ไหวแล้วฮะ ต่อเรือดีกว่าครับ รู้สึกมันอันตรายเหลือเกิน ต้องเอาโคนกินไหมดูแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ต้องละลายหมากทิ้งแล้วฮะ โอ้โห คิดหนักครับ คือถ้าเอาม้ากินเนี่ย คือพยายามจะเอาม้าไปวน แต่ถ้าเอาโคนกินเนี่ย คือ basic basic move นะ แต่ผมว่าโดย โดยส่วนตัวผมว่าเอา น่าจะเอา เอาม้ากินน่าจะดีกว่า เพราะว่าโคนเนี่ยน่าจะขึ้นมา มารับ มารับตรงเบี้ยน่าจะดีกว่านะครับ แล้ววนม้าไปที่อื่น โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ คิดว่าทางสีดำเนี่ยไม่น่าจะเอาโคนกินนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ไม่มาช้าจัง
ไปเติมแก๊สมาสี่สิบโลนึกว่าใกล้ๆ
แก๊สอะไรพี่
แก๊สรถนี่รถยนต์
และแก๊สคนน่ะ
ขับรถยนต์มา นี่มุกหรือเปลือกหอย เปลือก ใครเป็นต่อ
มัน ไม่รู้สิทำไมมันมันมัน มัน มันก็คงเสมอแหละแต่ว่า
ผมว่า
เออ โอ้ใช้โคนกินครับแล้วนี่มันอะไรครับเนี่ย จ่ายเม็ดเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับคือคือที่จ่ายเม็ดอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่าที่ถ้าเกิดว่ากินเนี่ยก็จะได้เบี้ยคู่กลางกระดานครับในส่วนของสีขาว แต่สีดำอาจารย์บอลเลือกพิจารณาโยกม้านะครับมาป้องกันไว้ก่อนครับ จากหมากที่เป็นฝ่ายบุกครับตอนนี้ต้องกลับมาป้องกันแล้วฮะ โคนไปอีกหนึ่งตัวครับ เพื่อทำให้รูปหมากแน่นที่สุดครับ สำหรับไอเดียต่อไปของสีขาวก็คิดว่าน่าจะเอาโคนเนี่ยขึ้นมายืนในตำแหน่ง บี สี่ นะ ตำแหน่งเนี้ยขอไข่สี่เนี่ยค่อนข้างดีฮะ มาครับตามคาดครับ มีจังหวะตีก็ตีเรื่อยๆครับ กินครับ และน่าจะใช้เบี้ยกินตอบครับ ไม่น่าจะมีตัวอื่นกินได้ฮะ ไอเดียต่อไปก็จะพยายามแทงเบี้ยนะใส่ใส่เม็ดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหมากรุกไทยนะแต่หมากรุกอาเซียนอาจจะไม่ดีก็ได้นะ แทงไปใส่แล้วก็ยังหงายตาแถวหกไม่ได้อยู่ดีครับ ทางด้านอาจารย์บอลถอยม้ารับเรียบๆครับ จากหมากบุกต้องเป็นฝ่ายตั้งรับนะ คู่นี้น่าจะเสมอไหมน่าน่าจะเสมอเพราะว่าขึ้นมาถึงกลางเกมขนาดนี้ยังได้เปรียบไม่มากนะสีขาวยังยังถือว่า ออกมาได้ไม่มากนะ น่าน่าจะกดแล้วมีสีแดงขึ้นไหม ตอนนี้เราปักปักธงของการเสมอไว้ก่อนนะครับคิดว่าน่าจะเสมอนะครับแต่ว่า ต้องดูนะสีดำสีดำต้องร้องขอนะ อืม สอง สองคนนี้เนี่ยนอนห้องเดียวกันด้วยนะครับ คือที่สำหรับพักนักกีฬาเนี่ยนอนห้องเดียวกันครับ แต่ตอนกลางคืนนี่แอบมาหาผมนะสำหรับสำหรับอาจารย์หนูเทพฮะ ออกมาแอบนะฮะบอกว่าขอมาถอด เอ ไอ หน่อย <laughs> รอให้ทางด้านของอาจารย์บอลหลับก่อนนะครับ แล้วอาจารย์หนูเทพนะออกมา แอบใช้คอมหน่อย ขอใช้คอมถอด เอ ไอ หมากรุกอาเซียนหน่อย นี่ครับ แล้ววันนี้ฮะเดินเดินเป็นต่อนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพียงพอจะชนะหรือเปล่าฮะ ถ้าเสมอต้องแข่งใหม่จนกว่าจะชนะไหมครับ ไม่ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเสมอได้ครับ เดินเบี้ยไปแถวหกกลายร่างเป็นอะไร กลายร่างเป็นเบี้ยเหมือนเดิมครับ ยังยังไม่กลายร่างครับ ต้องเดินเบี้ยไปแถวแปดครับ ถึงจะกลายร่างเป็นเป็นเรือเป็นม้าเป็นเป็นโคนเป็นเม็ดได้ครับ ต้องแถวแปดครับ แถวหกยังไม่กลายร่างครับ เพราะงั้นการแทงไปมั่วๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่ฮะ โอ้แต้มนี้ไม่ยากนะ แต้มนี้เดฟเอาขุนขึ้นมาเดฟก็พอมั้งเนี่ย เนี่ยก็ถอยแค่เนี้ย หรือหรือไม่ก็ขึ้นมาตรงๆก็ได้อะ สักมูฟหนึ่งเนี่ยขึ้นมาตรงๆก็น่าจะดีกว่านะน่าจะดีละ ไม่ขึ้นขุนนะ แต่เลือกใช้วิธีการเดินโคนไปเลยเอาทีเดินครับ อยากลุกลุกไปฮะ ทางด้านสีดำก็ใช้โคนมาบล็อกนะเต็มที่ครับ กติกาเหมือนหมากรุกสากลเลยใช่ครับเช่นควีนบิชอปพวกนั้นใช่ถูกต้องครับแต่ว่ามันแค่ใช้ อ่าใช้หลักการเดินคล้ายๆหมากรุกไทยเฉยๆครับ หมากรุกอาเซียนต่างจากหมากรุกไทยไงคือเหมือนหมากรุกไทยครับใช้ใช้ตัวหมากรุกสากลเดินนะแล้วก็ไปหงายแถวแปดกับแถวหนึ่งนะเป็นหงายเป็นตัวอะไรก็ได้ยกเว้นขุนกับเบี้ยคว่ำ เนี่ยหลักการง่ายๆคร่าวๆครับ ต่อตามระเบียบครับ เวลานี่ก็ไม่ลดเลยนะครับ เวลาเนี่ยครับเล่นกันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งตาเดินเพิ่มยี่สิบวินะฮะ อาจารย์หนูเทพหมากสูงมาก ครับค่อนข้างสูงฮะ แต่แต่หมากรุกอาเซียนเนี่ยความสูงมันก็มันก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่ามันยังไม่พอมันต้องมันต้องดูว่าว่า ว่าเบี้ยเนี่ยมันมันขึ้นไปหงายเป็นเรือได้ไหม หรือหงายเป็นตัวอะไรที่ทำเกมได้หรือเปล่า อย่างเบี้ยคู่ตรงนี้ดีจริงครับแต่แต่แทแทงอะไรไปมั่วๆคือจบเลย โอกาสได้หงายเนี่ยยากมากครับ ก็ศาสตร์ของหมากรุกอาเซียนมันจะต่างจากหมากรุกไทย พอสมควรนะแม้ว่าวิธีการเล่นมัน มันจะคล้ายๆกันนะ มันเป็นหมากที่การถอดหมากการถอดล็อกมันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ต้อง ใช้พลังความคิดเห็นล้วนๆนะ สวัสดีครับคุณณภัทรนะปลูกจงกลางนะจงปลูกกลางนะสวัสดีครับจากช่องทาง YouTube นะฮะ นี่ถอยม้ามาป้องกันครับ กันไม่ให้โคนเข้าฮะ แข็งแกร่งอะแน่นเหลือเกิน คือหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยผมว่าน่าจะขาดตัวทำเกมอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ จริงนะน่าจะขาดตัวทำเกมนะ ผมว่าจริงๆแล้วแหมถอยโคน footwork ดีไหมถอยโคน footwork โดนอ๋อโดนแทงเบี้ยได้ คือผมกลัวสีดำเอาเม็ดมาเส้นไง ตอนเนี้ยต้อง อ๋อนี่ฮะเอาทีเดินก่อนครับ จะเส้นเม็ดเส้นอะไรครับต้องดูด้วยครับโคนมีปัญหาอยู่ครับ ผมกลัวสีดำเอาเม็ดมาเส้นเนี่ยจริงๆแล้ว คือถ้าเอามาเส้นแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นแท่นหมากไง สีขาวเนี่ยตรงนี้จะ มีปัญหาทันทีนะครับ สวัสดีครับคุณชัยยาฮะสวัสดีครับจากช่องทาง Facebook นะฮะ มันแชร์ตรงนั้นเปล่า <laughs>
ไปดูช่องดังก่อนทำตามช่องดัง
มันทำตามมีทำตามด้วย ยังไม่ดังพี่
แต่ก็ดังทำตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดัง
โอ้ไม่คุยด้วยพี่ฟานละ
บอลแม่งแสบนะเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าไลฟ์สดเยอะ
อืม ซื้ออะไรพี่ เอาไหม น้ำเปล่าน้ำเปล่าแล้วกันครับครับผมขอบคุณมากครับพี่ จริงเหรอเขาไม่ให้เปล่า
ไปขอจริงเลยขอ
พี่ฟานแนะนำดีมากเลยครับน้ำเปล่า น้ำเปล่าเขาไม่ให้ ให้หยิบเอาเลย <laughs> โหดจัด ให้นั่งหมากรุกโหดนะ นั่งหมากรุกโหด โหดจริงๆแต่ละคนนี่โหดทั้งนั้น ขุนช่วยเพื่อนหน่อยครับ ขุนขุนช่วยอะไรไม่ได้แชท ขุนเนี่ยมาทะลุแนวเบี้ยไม่ได้ เนี่ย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 ได้แค่เดินแบบเดินอ่องๆมาแค่นี้ครับ คือคือแชทตอนนี้ต้องยอมรับว่า หมากเนี่ยขาวอ่ะพยายามเข้านะ แต่มันเข้าไม่ได้จริงๆเว้ยแชท คือถ้ามันเป็นหมากรุกไทยอ่ะผมว่าเพราะตำแหน่งเนี้ยมันมันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วต้องต้องมีต้องมีผลลัพธ์แล้วเพราะว่าเบี้ยสามารถไปหงายแถวหกได้ถูกปะ ถูกปะแชท แต่ตอนนี้มัน แทงไปนิดนึงเนี่ยคือเบี้ยเซหมดเลยนะ เบี้ยต้องไปหงายแถวแปดไปหงายแถวบนสุดนะครับ ซึ่งมันมันเป็นมันเป็นปัญหาอยู่ครับ เนี่ยแต่ตำแหน่งนี้ต้องน่าจะต้องใช้ขุนช่วยแล้ว คืออาจารย์หนูเทพเนี่ยคือถ้าเดินขุนเนี่ยมันเป็นตาเดินที่ป้องกันเกินไปคือเขาพยายามกางม้ากางโคนกางทุกอย่าง ที่ขวางหน้าไปแล้วครับกางให้มันแบบถึงที่สุดแล้วฮะ แล้วจากนั้นค่อยไปเดินขุนเนี่ยฮะดูโอ้โหดูน้องบอลเดินดิฮะ เดินแบบไม่เอาอะไรเลยฮะ เนี่ยอยู่วนๆอยู่แถวเนี้ยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ้าขุน ห่างเบี้ยมากๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีการวนม้ากลับมาจับเบี้ยกินอีกโอ้โหบอล นี่ฮะดูฮะ ดูสุดยอดเซียนบอลฮะ โอ้อาจารย์หนูเทพเห็นแล้วว่าไม่ไม่ไหวว่ะ ต้องเอาม้ามากันตรงกลางก่อนนะมันอยู่ไม่ได้จริงๆฮะ เนี่ยไปหลงกลนะหลงกลเซียนบอลนะครับอย่างนี้นะไม่ได้นะครับ เดินขุนมาเข้านู่นเข้านี่เจอม้าเซียนบอลลงมาจับเบี้ยลำบากแน่นอนครับ ตอนนี้ในส่วนของสองเบี้ยเนี่ยมันก็ชดเชยกับพลังของเม็ดอยู่นะ เป็นเบี้ยสู้เม็ดนะครับ อาจารย์หนูดีกว่าไหมดีกว่าครับดีกว่าแน่นอนฮะ ทรงนี้ครับ หมากยืนสูงกว่าครับคือหมากรุกเนี่ยมันมีสามสิ่งที่ให้มาพร้อมกันนะตำแหน่ง เออไม่ใช่ตำแหน่งตัวหมาก พื้นที่แล้วก็เวลานะฮะ สามสิ่งที่คุณต้องมีเริ่มต้นเท่ากันนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูถึงเรื่องของตัวหมากนี่พอๆกันพื้นที่เนี่ยขาวดีกว่านะส่วนเวลานี่ก็ ขาวก็ดีกว่าเอาเพราะงั้นโดยรวมแล้วขาวดีกว่าจบนะฮะ แต่ถามว่าเพียงพอที่จะปิดได้ไหมเนี่ย อันนี้ต้องดูวิธีการวนหมากอีกทีครับต้องรอดูเขา เขาวนไปวนมา ดูเขาจะโค้งไปโค้งมายังไงครับ แต่ถ้าตำแหน่งนี้ครับเดินโคนเข้าไปเดินเม็ดกลับมาเดินโคนออกมาเดินเม็ดเข้าไปอันนี้เสมอแน่นอนครับนี่เห็นไหม ผมผมเดาใจไม่ผิดนะ เพราะว่าขาวอ่ะมันขาวไม่มีตัวฝืนนะไม่มีตัวฝืนเข้านะครับ เข้าไม่ได้ฮะ ขาวเขาไม่มีตัวฝืนไง ไม่ไม่รู้จะฝืนยังไงครับ เพราะว่าเหลือโคนกับม้าที่ทำเกมนะจบฮะ เขาเขาขอเสมอแต่ว่าไม่รู้ให้หรือเปล่า อ๋อให้นะครับ มันไม่มีตัวทำเข้าครับมันไม่มีตัวใส่เข้าไปครับสมมุติมีเรือคนละลำอันนี้อาจจะพอเป็นไปได้หรือหรือถ้าเป็นหมากรุกไทยเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าน่าจะไปต่อ ผมว่าไปต่อได้ถ้าเป็นหมากรุก แต่เป็นหมากรุกอาเซียนไปหงายแถวแปดเนี่ย สมมติทิมเบี้ยผิดมาตัวหนึ่งจากเลยครับเนี่ยทิมไปทิมมาเนี่ย ทิมตัวไหนก็ได้สักตัวนะครับจบเลยครับ ถ้าถอยโคนเขาก็เดินม้ามาอีกกลายเป็นได้เปรียบเลย กลายเป็นได้เปรียบนิดๆนะไม่ได้เปรียบเยอะเท่าไหร่ และจบนะครับในเกมนี้ รอบเช้านะครับสำหรับทีมชาตินะครับตอนนี้ที่หกคนที่ที่ผมได้พูดถึงนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ดูจะมีลุ้น น้อยที่สุดแล้วฮะตอนนี้เราต้องการคนที่สู้กันนะครับแล้วก็เซียนเนี่ยแพ้กันอีกสักคนหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่ามีโต๊ะไหนนะมีความพ่ายแพ้กันอีกสักคนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าสี่คนที่จะติดทีมชาติไปอาเซียนอินดอร์เกมเนี่ยจะเป็นใครบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะรายงานให้ดูกันอีกนะฮะ โอเคครับ สำหรับ